ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา ทรี อาร์ ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี เอ็น ดี ไฟว์ เอ็ม เอ็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอส แคร์ ทรี อาร์ ดี สุโขทัยขับเคลื่อนโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย นายสุชาติ ทีคะสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยลงพื้นที่อำเภอสวรรคโลกร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุโขทัยเพื่อติดตามการขับเคลื่อนโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของอำเภอสวรรคโลกโดยมีนายจิรชาตินาคสวัสดิ์นายอำเภอสวรรคโลกพร้อมปลัดอาวุโสหัวหน้าส่วนอำเภอและนายกเทศบาลหัวหน้าส่วนท้องถิ่นได้ร่วมประชุมการติดตามการดำเนินงานโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำเสนอข้อมูลและรายงานผลการดำเนินงานและลงพื้นที่เยี่ยมครัวเรือนเป้าหมาย ที พี แมป จำนวนสามครัวเรือนพร้อมลงพื้นที่บ้านนางทวินปรากฏวงหนึ่งห้าสามทับสิบสามหมู่เก้าตำบลย่านยาวอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยมอบถุงยังชีพสองบ้านนางสุมาลีสอนทองหนึ่งศูนย์เก้าทับสามหมู่สองตำบลท่าทองสามบ้านนายสว่างเถาวันหกสิบเจ็ดทับหนึ่งตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยพร้อมมอบถุงยังชีพทั้งนี้โครงการตรวจเยี่ยมครัวเรือนยากจนเป้าหมายตามโครงการเพื่อจะนำข้อมูลส่งต่อให้กับส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินโครงการไม่ว่าจะเป็นซ่อมสร้างบ้านดูแลความเป็นอยู่และให้การช่วยเหลือตามที่ได้รับรายงานจากพื้นที่เพื่อสร้างรอยยิ้มให้ครัวเรือนยากจนตามเป้าหมายต่อไปโดยความร่วมมือของท้องที่จังหวัดและคนในชุมชนเพื่อให้ทางส่วนที่เกี่ยวข้องสามารถทราบข้อมูลและครอบคลุมปัญหากว้างขึ้นเช่นเด็กแรกเกิดการศึกษาผู้สูงอายุการพัฒนาสภาพที่อยู่อาศัยที่เกิดปัญหาและไม่ปลอดภัยโดยการสำรวจจากภาครัฐภาคท้องถิ่นและผู้เกี่ยวข้องในการชี้เป้าความยากจนไว้ด้วย ที พี แมป จึงสามารถใช้ระบุปัญหาความยากจนในระดับบุคคลครัวเรือนชุมชนท้องถิ่นท้องที่จนถึงจังหวัดได้อย่างรวดเร็วและเข้าถึงความช่วยเหลือซึ่งทำให้การแก้ปัญหาตรงกับกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นและสามารถออกแบบนโยบายโครงการในการแก้ปัญหาให้ตรงกับความต้องการหรือสภาพปัญหาได้ตรงตามเป้าหมาย ที พี แมป
นะครับก็มีความคืบหน้า นะครับในการทำงานก็ ส่วนกลางกำหนดนะครับว่าในการแก้ไขปัญหา ในเรื่องของการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย ใน กลุ่มทั้ง ที พี แมป
คุณนะครับท่านผู้ท่านรองนะครับและ คณะที่ ได้กรุณาทั้ง จะได้ ให้ข้อเสนอแนะนะครับที่เป็นประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาให้กับนะครับในมิติด้านความเป็นอยู่ นะครับหนึ่งร้อย เก้าสิบครัวเรือนนะครับก็ดำเนินการไปแล้วนะครับสี่สิบสามครัวเรือน นะครับข้อมูลของทางจังหวัดกับของอำเภออาจจะพร้อมในการพัฒนา สองร้อยเก้าสิบเก้าครัวเรือนนะครับอันนี้ก็เป็น ที่ที่ ในเรื่องของ ปัญหาเรื่องของความยากจนเป้าหมายก็มีการขยับกันหลายรอบนะครับทั้งแต่เดิมที่เป็น ที พี แมป มานะครับพอลงไป recheck รีเอ็กซเรย์นะครับก็มีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็มีข้อมูลจากทางพมที่เพิ่มขึ้นมานะครับรวมทั้งจากข้อมูลธกสที่เป็นนะครับ จากการตรวจสอบแล้วนะครับแล้วก็ ข้อแซมบ้าน นะครับในส่วนของอำเภอสวรรคโลกเนี่ยเขาก็ได้ ตกลงกันนะครับตำบลละ สี่หลังนะครับ แต่ปรากฏว่า ข้อมูลที่พอช นะครับไปซ่อมแซมนะครับกับข้อมูลของ ที พี แมป เนี่ย
ทำงานทั้งปฏิบัติการของตำบลและอำเภอนะครับก็ได้สรุปตัวเลขรายชื่อนะครับรายชื่อครัวเรือน
ของนางสุมาลีหมู่สองนะ ก็ เออสุมาลีหมู่สองตอนเนี้ย ฮัลโหล
ตัวผมเองนะครับ ตลอดจนท่านรักษาการ พัฒนาการจังหวัดนะครับแล้วก็ผู้แทนจาก ส่วนราชการระดับจังหวัดทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาเป็นจากความยากจนนะครับผมพูดสั้นๆแล้วกันนะครับ แล้วก็เรียนท่านนายอำเภอสวรรคโลกนะครับท่านปลัดอาวุโส หัวหน้าส่วนราชการนะครับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้แทน นะครับท่านนำในเรื่องของการขับเคลื่อนงาน โครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในส่วนของอำเภอสวรรคโลก ในวันนี้นั้นไปกรุณา นำเสนอท่านพัฒนาการ อำเภอได้ให้ข้อมูลนะครับก็ถึงความคืบหน้า นะครับในการทำงานก็
พร้อมในการพัฒนา สองร้อยเก้าสิบเก้าครัวเรือนนะครับอันนี้ก็เป็น ที่ที่ ในเรื่องของ ปัญหาเรื่องของความยากจนนะครับท่านผู้ท่านรองนะครับและ คณะที่ ได้กรุณาทั้ง จะได้ ให้ข้อเสนอแนะนะครับที่เป็นประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาให้กับ
วันนี้จะไหนทีมพี่เลี้ยง
ครับ
ที่ไหน
ก็จะมี
วิเคราะห์ยังไงบ้างในภาพของทีมพี่เลี้ยง
เดี๋ยวผมก็ทางรพสตดูแลอยู่ ทางคุณยายเนี่ยก็จะมีโรคความดัน อันนี้ก็จะมีทั้งเบาหวานความดันแล้วก็โรคหัวใจครับ
ถ้าเรียกคุณยายนี่ผมคุณตาแล้ว
ทั้งสองท่านนี้เป็นผู้สูง
ผมก็ห้าสิบแปดแล้วเนี่ยใกล้เคียงนะหกสิบสามใช่ไหม
ครับแต่ว่าครับแล้วก็ทานยาที่นั่นทั้งสองคนจะเป็นกลุ่มที่คุมระดับความดันและน้ำตาลได้นะครับ ก็คือสามารถคุมได้นะครับ ก็จะมีโรคแทรกซ้อนก็คือมี
แล้วมีลูกมีหลาน
ลูกทำงานอยู่กรุงเทพ
ทำงานทำงานเลย
เขาขยันทำงานคือเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเก็บมาเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาพอสมมติเนี่ยผมที่ทำให้ผู้พิการก็คือเขาไม่มีบ้าน ก็ประกาศเลยว่าชาวบ้านเขาก็เขามี
เราหิวไหม อยู่คนเดียว คนไหนอ่ะ อ๋ออยู่ด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันนี้ที่ไหนทีมพี่เลี้ยง ที่ไหน
ก็จะมี
เพราะยังไงบ้างในภาพของทีมพี่เลี้ยง เดี๋ยวผม
ก็
เป็นคนดีขยัน
เขาขยันทำงานคือเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเก็บมาเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขา
ส่วนกลางกำหนดนะครับว่าในการแก้ไขปัญหา ในเรื่องของการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย ใน กลุ่ม ทั้ง ที พี แมป นำในเรื่องของการขับเคลื่อนงาน โครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในส่วนของอำเภอสวรรคโลก ในวันนี้นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อยู่คนเดียว คนไหนอ่ะ อ๋ออยู่ด้วย
คุณนะครับท่านผู้ท่านรองนะครับและ คณะที่ ได้กรุณา
สมมติเนี่ยผมที่ทำให้ผู้พิการก็
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก
Audio Jungle.